สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการถัก Tubular cast on โดยที่ถักจากไม้ยาวเป็นการเริ่มแบบที่2นะคะเผื่อใครไม่ถนัดแบบที่1แบบที่1เมื่อวานเราสาธิตไปเป็นสีนี้นะคะลองย้อนกลับไปดูคลิปได้เดี๋ยววันนี้ ถักแบบไม้ยาวเหมือนกันแต่ขึ้นอีกแบบหนึ่งวิธีนี้ที่จะขึ้นให้ดูนี้นะคะข้อดีของมันก็คือ ตัวลายมันจะไม่บิดถ้าเอาไปถักตัวที่เป็นไม้นิดวงกลมอะค่ะแนะนำวิธีนี้จะง่ายกว่านะคะเรามาลองดูกันเลย อย่างแรกนะคะให้หาไหมสีแตกต่าง เพื่อเอาเป็นตัวเริ่มต้นนะคะเพื่อเป็นตัวเริ่มต้นตรงนี้ ตรงขั้นลายตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะถอดให้ดูแล้วลายมันจะเหมือนกันทั้งสองแบบ เริ่มต้นนะคะเราจะถัก20ห่วงแต่ว่าตัวไหมเริ่มต้นตัวนี้เราจะขึ้นแค่10เพราะว่าลายมันจะขึ้นคู่นะคะ เริ่มต้นนะคะตัวนี้ป้อนไหมธรรมดาค่ะป้อนไหมธรรมดาเหมือนที่เราเคยถัก นะคะป้อนไหมธรรมดาก็ จากด้านข้างมาแบบนี้ นี่นะคะ3 4 5 6 7 8 9 2 4 6 8 9ตัวนี้นะคะไหมเริ่มต้นเนี่ยเราจะขึ้นแค่10ห่วง เดี๋ยวเราจะได้ตัวลาย tubular ออกมาเป็นทั้งหมด20ห่วงนะคะ แล้วเราเอาไหมที่เราจะถักตัว tubular เนี่ยค่ะทำห่วง แบบนี้เหมือนที่เราจะมัดเนี่ยค่ะ ทำปุ่มขึ้นมาแบบนี้ เอาห่วงตัวนี้นะคะใส่เข้าไปตรงชายของไหมที่เราเริ่ม วิธีถักแบบนี้จะทำให้นับห่วงง่ายแล้วก็ห่วงมันจะไม่บิด นะคะแล้วก็รัดไว้แบบนี้ นี่นะเริ่มถักนะคะ เริ่มถักแถวที่1จะขึ้นไม่เหมือนกับวิธีเมื่อวานอันนี้เป็นวิธีการขึ้นแบบที่2นะคะ เราจะขึ้นด้วยห่วงแรกเราถัก knit ก่อน นะคะลายมันจะเป็น knit yarn over แล้วก็ knit นะคะ knit นะคะเสร็จแล้วก็ yarn over ก็คือเอาไหมขึ้นมาข้างบน แล้วถัก knit มันเป็นการเพิ่มห่วง นะตอนนี้ห่วงมี3แล้วนะคะ เอาไหมขึ้นมาข้างบนแล้วถัก knit ตัวนี้จะเป็นเฉพาะแถวที่ถักแถวหนึ่งของไหมสีม่วงเท่านั้นนะคะที่ถักวิธีนี้ นะคะแถวต่อไปจะถักเหมือนกันเอาไหมขึ้นมาข้างบนค่ะแล้วถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบนงาน แล้วถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบนงาน ถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบนงาน ถัก knit ลงไป ไหมขึ้นมาข้างบน แล้วก็ถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบน นะคะถัก knit นับค่ะได้20ห่วงไหม2 4 6 8 10 12 14 16 18 19มันต้องได้19นะคะพอหมุนกลับมาตรงนี้ปุ๊บ เรามาดูนะคะนับอีกรอบนึงถ้าเป็นลายที่มันเป็นปุ่มขึ้นมาเนี่ยมันคือ purl เห็นไหมคะลายที่ไม่มีปุ่มก็คือ knit นะคะนับนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 19ตรงนี้เป็น purl เราจะเพิ่มห่วงอีกห่วงนี้เป็น knit เพิ่มแบบนี้นะคะหมุนแบบนี้ นะคะมันจะเป็นห่วง knit แล้วเวลาเราถักตรงนี้ถักเหมือนกัน ถักเหมือนกันกับวิธีเมื่อวานเราจะได้เป็นตัว tubular ออกมา เดี๋ยวจะจับไหมให้ดูทั้งสองข้างนะคะเริ่มจากไหมข้างขวาก่อน ห่วงแรกเมื่อวานถักเหมือนกันเลยตรงนี้เริ่มจาก knit นะคะ พอ knit เสร็จแล้วเนี่ยเอาไหมขึ้นมาข้างบน แล้วเลื่อนห่วงที่เป็นตัว purl เอาไหมลงไปข้างล่างถัก knit นะคะเอาไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อนห่วง purl เอาไหมลงไปข้างล่างถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อนห่วงที่เป็น purl purl จะมีตัวปุ่มนี้เห็นไหมคะ เอาไหมลงไปข้างล่าง ถัก knit พยายามเอาไหมที่มันเป็นสีแตกต่างนะคะมันจะเห็นตัว purl ชัด นะคะเลื่อนห่วง purl ลงไป ถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อน purl เอาไหมลงไปข้างล่างถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบนเลื่อน purl เอาไหมลงไปข้างล่างถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อนห่วง purl เอาไหมลงไปข้างล่าง ถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อนเอาไหมลงไปข้างล่างถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบน นะคะเลื่อนห่วง purl ถัก knit เอาไหมขึ้นมาข้างบน เห็นนะคะ ไหมขึ้นไปข้างล่างถัก knit knit เสร็จแล้วเอาไหมขึ้นมาข้างบนแล้วปลดห่วง purl นะคะ แล้วหมุนกลับ หมุนกลับนะคะทีนี้ถักเหมือนเดิม ห่วงแรกเริ่มด้วย knit นะคะ ห่วงสองก็เอาไหมขึ้นมาข้างบน นะคะมันจะเริ่มเห็นห่วง knit ห่วง purl ชัด เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายให้ดูนะคะ ถ้าเป็นด้านซ้ายไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนเลยเลื่อนเสร็จแล้วไหมมันจะลงไปข้างล่างถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบนเลื่อนห่วง ลงไปข้างล่างถัก knit ไหมขึ้นมาข้างบน นะคะเลื่อนห่วงนี้ ไหมลงไปข้างล่างถัก knit พอเราถักไปไวๆพอเราชำนาญนะคะมันจะกลายเป็นแบบนี้ นะคะ ถ้าด้านซ้ายเนี่ยไหมมันจะไปได้ไวกว่า นะคะ มันจะไปแบบนี้ได้เลย ถ้าเราถักช้าๆอยู่เราก็เบี่ยงอย่างนี้ได้ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ไหมขึ้นมาข้างบนแล้วก็ปลดเพอ เราถักไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะถักสลับไปเรื่อยๆงานออกมาจะหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มห่วงแรกด้วยนิด เนี่ยห่วงแรกด้วยนิด เอาไหมขึ้นมาข้างบน เลื่อนห่วงไหมลงไปข้างล่าง ถักนิด ไหมขึ้นมาข้างบนเลื่อนห่วงเอาไหมลงไปข้างล่าง ถักนิด ถ้าเราเอาไปทำเป็นขอบหมวกนะคะประมาณสัก8 ถึง 10 แถวค่ะกำลังสวย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าพอเราถอดไหมตัวเชื่อมหน้าตาออกมางานมันจะเหมือนกันเลย ทีนี้ถ้าใครจะถักเป็นไม้นิดวงกลมนะคะก็ขึ้นห่วงเลยค่ะขึ้นห่วงตามจำนวนที่เราต้องการว่าหมวกเราจะถักเท่าไหร่ ปกติถ้าเป็นเส้นเดียวนะคะเส้นเดียวถ้าเป็นเส้นใหญ่ก็88ก็มี86ก็มี96ก็มีแล้วแต่ลายนะคะถ้าเป็นเส้นเล็กก็110 120นะคะขึ้นห่วงรอไว้เลยแล้วก็ถัก Tubular cast on แถวที่1รอไว้เลยแล้วเดี๋ยว ถ้าเป็นตัวเชื่อมวงกลมเดี๋ยวจะมาถักให้ดูนะคะ ตัวนี้ นะเราถอดไอ้สีชมพูออก ถอดไหมชมพูนี้ออกค่ะ ถอดไหมชมพูที่เป็นไหมตัวดามเนี่ยค่ะถ้าขึ้นวิธีที่2นี้นะคะถ้าเราจะถักทั้งหมด20ห่วง ก็เอา2หาร2หารมันก็จะขึ้นตัวแถบที่เป็นสีชมพูเนี่ยขึ้นแค่10แล้วงานมันจะ double แล้วก็ปิดงานก็เพิ่มตัว knit เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ นับให้ได้เป็นจำนวนคู่นะคะ เนี่ยค่ะพอถอดออกมา งานมันจะเหมือนกันเลย นี่ ถอดออกมาค่ะ นะคะหน้าตาออกมาจะเหมือนกับตัวเมื่อวานเลยค่ะ ลองดูนะคะว่าถนัดแบบไหนถ้าเป็นวิธีที่2ที่ทำให้ดูแบบเนี้ยก็คืองานมันจะไม่บิดแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญกับการขึ้นแบบที่1อ่ะจะเห็นห่วง knit กับ purl ได้ง่ายนะคะลองดูนะคะว่าชอบแบบไหนทั้งแบบ1แบบ2นะคะแล้วเดี๋ยวตัวไม้ knit วงกลมเดี๋ยวมาขึ้นลายให้ดูค่ะ